สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้มีเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะ ที่จะคุยกับทุกท่านโดยเฉพาะนักการเมืองมืออาชีพ ท่านจะตกม้าตายหรือเปล่าว่าการหาเสียงเลือกตั้งปัจจุบันสำคัญมาก และการเลือกตั้งท้องถิ่นกำลังทยอยเลือกตั้งตามลำดับ ตอนนี้เราเลือกตั้งอบจใช่ไหมครับ เดี๋ยวก็จะมีการเลือกตั้งเทศบาลอบตตามมาคำถามเดี๋ยวนี้นะครับ ที่ยอดฮิตมากและผู้สมัครไม่ว่าเป็นท่านนายกนะครับ ผู้สมัครสมาชิกสภาท้องถิ่น นิยมใช้โซเชียลมีเดีย ในการหาเสียงคำถาม ทำได้ไหม ถ้าทำได้ทำอย่างไรหรือทำไม่ได้ เราเนี่ยครับถ้าคิดจะสมัคร ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือนายกก่อนอื่น ก่อนจะไปยื่นใบสมัคร ท่านต้องศึกษากฎหมาย ถ้าท่านไม่ศึกษาเองทีมกฎหมายของท่านในกลุ่มของท่าน ในพรรคของท่านจะต้องศึกษาเรื่องนี้ เพราะว่า ปัจจุบันนี้นะครับ ระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียง และลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยพศหกสาม มีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน หกสาม ที่ผ่านมา ที่สำคัญในระเบียบกกต.ตรงเนี่ยมีการกำหนดวิธีการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ไว้นะครับ ว่าหมายถึงการหาเสียงเลือกตั้งที่กระทำโดยผ่านช่องทางทางอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดหรือแต่เพียงบางส่วน หรือการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์ เพื่อหาเสียงเลือกตั้งตามที่กฎหมายกำหนด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจะเผยแพร่ให้ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยรับทราบ ท่านรู้ไหมครับว่าวิธีการหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ปัจจุบันนะครับ ในการหาเสียงนั้นน่ะผู้สมัครหรือพรรคการเมือง หรือผู้ใดก็แล้วแต่ครับ สามารถนะสามารถใช้วิธีการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วยตนเอง หรือมอบหรือจะจ้างใครทำก็ได้ ทำได้แต่อย่าลืมนะว่าถ้ามันเกิดค่าใช้จ่ายขึ้นมาตรงนี้จะถือเป็นค่าใช้จ่ายที่ท่านต้องแจ้งให้กกต.รับทราบด้วย ปัจจุบันที่นิยมกันนะครับ เช่นท่านอาจจะหาเสียงผ่านเว็บไซต์ อาจจะหาเสียงผ่านโซเชียลมีเดีย อาจจะหาเสียงผ่าน ยูทูป นะครับ แอปพลิเคชันต่างๆ อีเมล เอส เอ็ม เอส สื่ออิเล็กทรอนิกส์ทุกประเภทเนี่ยกฎหมายรวมรวมแล้วเนี่ยคือ โซเชียลมีเดียทั้งหมดอ่ะท่านจะต้องทำตามกระบวนการที่กฎหมายกำหนด ท่านทำหรือยังครับ ที่ผมเห็นนะปัจจุบันนี้นะครับ ท่านรู้ไหมว่าการหาเสียงโดยท่านใช้ โลโก้พรรคการเมืองท่านใช้บุคคลภาพบุคคลต่างๆ ไปอยู่ในป้ายประกาศของท่านไปอยู่ในสื่อโซเชียลที่ท่านจะลงไปเนี่ยนะครับก่อนอื่นเนี่ยคำถามคือเจ้าตัวเขายินยอมไหม พรรคการเมืองเขายินยอมให้ท่านอนุญาตให้ท่านใช้ภาพเขาใช้โลโก้ภาพเขาใช้คำขวัญคติพจน์อะไรก็แล้วแต่นโยบายของเขาไปหาเสียงไหมถ้าเขาไม่ยินยอมท่านไม่สามารถทำได้ ตัวอย่างเช่นนะครับ ผมเห็น กรณีที่มีการ หาเสียงผ่าน เฟสบุ๊ค ท่านรู้ไหมว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับมีคำถามเกี่ยวกับ กกต.ก่อนจะเลือกตั้งอบจ.ท่านเห็นไหมข่าวดังเชียวบอกว่าในมาตรา สามสิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยนะครับเขาเนี่ยบอกว่าในการหาเสียงเนี่ยนะครับ การนำภาพบุคคลในการหาเสียงต้องได้รับความยินยอมนะครับของพรรคการเมืองของบุคคลนั้นก่อนและต้องไม่ขัดกับมาตรา สามสิบสี่ เป็นประเด็นมากมาตรา สามสิบสี่ เขาบอกว่ากกต.ออกมาตอบคำถามว่าข้าราชการการเมืองนะไม่เป็นสสสว ผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นเจ้าที่ของรัฐนะครับไม่สามารถช่วย ผู้สมัครหาเสียงได้ ถ้ากรณีเบื้องต้นเมื่อกี้ถ้าท่านใช้ เฟสบุ๊ค นะครับหาเสียง ท่านติดแท็กบุคคลอื่นเข้าไป เพราะท่านหวังผลว่าบุคคลอื่นเหล่านั้นเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นเพื่อนใน เฟสบุ๊ค ของท่านอยู่แล้วก็ตามเนี่ยนะครับเขามีเพื่อนอยู่ในกลุ่มนั้นเยอะ ท่านหวังผลว่าติดแท็กเขาเวลาเวลาท่านหาเสียงนะมันก็จะไปปรากฏใน หน้าของคนที่เป็นเพื่อนที่ท่านติดแท็กไปด้วยคำถามคือบุคคลเหล่านั้นเนี่ยที่ท่านอาศัยหาเสียงแฝงไปอยู่เนี่ยเขาเป็นบุคคลเหล่านี้ไหมเขาเป็นข้าราชการการเมืองไหมเขาเป็นสสสวไหมเขาเป็นเจ้าที่ของรัฐเขาเป็นผู้หาท้องถิ่นเขาเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นไหมถ้าฝั่งตรงข้ามท่านจับตรงนี้ได้ แล้วร้องเรียนมาอย่าลืมนะครับว่าระเบียบตัวเนี้ยมันมีผลใช้บังคับแล้วอะไรจะเกิดขึ้นนี่ผมเตือนท่านด้วยความหวังดีนะไม่รู้มีกี่คนทำไปแล้วนะครับแล้วนะครับวิธีการนะครับท่านต้องแจ้งด้วยนะครับแจ้งวิธีการหาเสียงเลือกตั้งโดยทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ท่านใช้เว็บไซต์โซเชียลมีเดีย ยูทูป แอปพลิเคชัน อีเมล เอส เอ็ม เอส สื่ออะไรก็แล้วแต่ครับที่เป็นเข้าข่ายพวกนี้ท่านต้องแจ้งด้วยช่องทางต่างๆในการหาเสียงโดยกกต.เนี่ยเขามีการออกแบบ หมายถึงว่าเขามีแบบสำเร็จครับ ถ้าท่านไปดูนะผู้สมัครทุกท่านครับ ท่านผู้สนใจการเมืองท้องถิ่นเนี่ย ถ้าท่านไปดูระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นปี หกสาม นะ ในท้ายระเบียบนะครับเขาจะมีแบบแบบเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งในหลายๆแบบเนี่ยมันมีแบบเรื่องของการแจ้งหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วย ซึ่งท่านต้องระบุหนังสือท่านต้องเรียนท่านผู้อำนวยการกกตประจำจังหวัดนะครับ ชื่อเสียงเรียงนามของท่านได้สมัครเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเป็นนายกท่านก็ว่าไปนะครับ ในแบบจะบอกว่าใช้วิธีการหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์จำนวนกี่ช่องทาง เขามีแบบกำหนดไว้แล้วนะครับ ที่สำคัญเมื่อท่านใช้วิธีการนี้แล้วเกิดค่าใช้จ่ายขึ้นนะ แบบที่ท่านตามมาอีกแบบที่ท่านต้องใช้คือกรณีการขอแจ้งค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์เขาบางคนไม่ได้ทำเองนะครับ สื่อต่างๆทาง ยูทูป อย่างเงี้ยท่านหาเสียงเนี่ยท่านอาจจะต้องไปจ้างคนอื่น ให้เขาทำให้แล้วมันมีมูลค่าเกิน ห้าพัน อย่างเงี้ยครับ ท่านก็ต้องแจ้งเหล่านี้เนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายในการหาเสียงท่านด้วยคำนวณด้วยนะ อย่าให้เกินนะครับ ตามที่กกตกำหนด ผมว่าเทคนิคแท็กติกเราเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ มันเป็นความรู้ทางกฎหมาย นักการเมืองหลายคนไม่ว่าจะเป็นระดับชาติ ระดับท้องถิ่นตกม้าตายไปเยอะแล้ว ผมเหมือนเตือนท่านนะ เพราะสนามแรกเนี่ยคืออบจ.จะมีการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกสาม ผมไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้คู่แข่งของท่านที่อยู่ฝ่ายตรงข้าม เขารู้เทคนิค เขารู้กติกาเหล่านี้หรือเปล่า ถ้าท่านพลาดมา ท่านทำผิดกฎหมาย ท่านก็รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับ ผลที่ตามมากกตสามารถจะถอดถอนท่านนะครับ ให้มีการเลือกตั้งใหม่ว่ามีหลายแบบมาก ถ้าถ้าเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะคุยให้ฟังว่า ปัจจุบันมีวิธีการแบบไหนบ้างที่จะสามารถจะสอยผู้สมัครที่ได้รับการเลือกตั้งแล้วเนี่ยให้พ้นจากตำแหน่งได้ อยากฝากไว้ครับ วันนี้เอาประเด็นแค่นี้ก่อนว่าเป็นการหาเสียงโดยใช้ช่องทางทางอิเล็กทรอนิกส์ทำได้ไหม ทำอย่างไร ทำตามนี้รับรองปลอดภัยนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ใครที่ไม่กด กดให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ